สวัสดีสวีดัสสวัสดีเช้าวันเสาร์ครับนะ
วันศุกร์วันศุกร์
<laughs> บ้ายัง <laughs> เสาร์ <laughs> เฮ็ดงานจะลืมมือลืมเว้นเหมือนครับหูได้ว่าต้องตื่นเช้าออกกำลังกาย กินอาหารเช้าให้ครบห้าหมู่
แล้วกินข้าวยัง
เออกินแล้วต้องเฮ็ดให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ปาโท
นะแล้วก็ตื่นเช้า
ครับ
รับอากาศแจ่มใสอากาศบริสุทธิ์ เราถึงจะมีกำลังใจทำงาน
ครับ
เตรียมพร้อมในการทำงานให้เต็มที่ในหนึ่งวัน เขาตื่นสายนะคิดซ่าทำซ่ามันบ่ได้เตรียมความพร้อม มาก็ง่วง มาก็นอน มาก็หลับเฮ็ดงานบ่เต็มที่
แม่นครับ
นะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมตื่นเช้า การตื่นเช้านี่รับอากาศบริสุทธิ์ทำให้เรามีจิตใจแจ่มใสนะเอาเรื่องรถหรือจะเอาเรื่องธรรมะครับพี่น้อง
เอาเรื่องรถต่ออ้าย
<laughs>
ข่อยบ่ได้อยากฟังเจ้าก็อยากเบิ่งรถ
อะไรว่าเอาให้ข้อคิดนะตื่นเช้ารับอากาศบริสุทธิ์นะคนบางคนว่าระหว่างตื่นสายกับตื่นเช้านะคนสำเร็จนะส่วนมากจะตื่นเช้า แต่ว่าไม่เสมอไปนะแต่การตื่นเช้าคือทำให้เราได้เตรียมความพร้อมก่อนไม่ว่าเป็นร่างกายสุขภาพ หรือว่าการคิดวางแผนในแต่ละวันว่าเราจะทำอะไร แต่ไม่ใช่ว่าคนตื่นสายจะไม่สำเร็จนะตื่นสายสำเร็จ แต่ว่า
บางคนรวยแล้วเด้
ฮะ
รวยแล้วนอนซื่อๆเนาะ
เออใช่ก็รวยแล้วก็นอนซื้อๆครับ ตื่นสายสำเร็จเป็นบางคนแต่ว่าจะสำเร็จช้าเพราะว่าเขาตื่นมาเขาเคยง่วงเขาก็จะคิดช้าทำช้า แต่บางคนก็ไม่เสมอไป มันอยู่ที่ว่าวางแผนในการใช้ชีวิตของแต่ละคนด้วยนะเอามาวันนี้เอาเรื่องรถเรื่องราว <laughs> เดี๋ยวเคยจะไปบวชแล้วครับ
2 นาทีแล้วข่อยบ่ทันได้เบิ่งรถอยู่อ้าย
วันนี้ยังไม่เช้าวันเสาร์อีกทีครับวันนี้รถของไม่ประมาณ6-7คัน
เออ
นะคันแรกเลย อันนี้รถพี่ชายไอเสมเดี๋ยวจะไปส่งอยู่ชัยภูมิ
อนุมัติต่อไป
อนุมัติแล้ว
โอ้สุดยอด
เซ็นมันเดียวอนุมัติ
ไปเมื่อไหร่
ฮะ
ไปเมื่อไหร่
ก็ยังมื้อนี้ก็ไปเปลี่ยนยางแล้วไปใช้น้ำมันเครื่องให้เรานะพี่ชายไอเสมอยู่จังหวัดชัยภูมิครับ เราเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่
ไปเสยะสิพาไปเสยะสิ
<laughs>
สิได้ไปเที่ยวชัยภูมิ
มันสิบ่ได้เรียกบ่ได้เวียกได้งานนะ
อ๋อ
นี่ก็ซื้อนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปก่อส่งก่อสร้างหยังก็ว่าไปครับพี่น้องนะเราอยากได้วิโก้นะจัดให้เราไปผ่อนเบาๆครับผ่อนเดือนละ6,000นะฟรีดาวน์เดี๋ยวจะโทรหาก่อนเออมึงจะดาวน์หรือมึงจะฟรีดาวน์ <laughs> โทรมาหาไอ้เสียม เอาฟรีดาวน์เอาผ่อนถูก เอางวดหน่อยๆ
เอารถใหม่
เอารถปีใหม่ๆพร้อม อาชีพเป็นหยังโอ้บ่มีอาชีพตอนนี้ <laughs> โอ้โหปวดหัวตึ๊บเลย <laughs> เดี๋ยวถ้ามันดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวก็ <laughs> มาคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนยาง รถมื้อนี้รถมาฮอดแล้วครับ อันนี้รถพี่ชายเกษม ผ่อน 6,000 ผู้ใดได้แบบซี่ผ่อนถืกก็ติดต่อเข้ามาครับ มา คันที่สองขายนะ เป็นฟอร์ด 4 ประตู รถเฮาหรือรถไผคันนี้
รถเฮานี่แหละครับ
รถเฮาปะ ปัด มันยางรถหรือมันล้อรถแมคโครวะนี่ <laughs> มันล้อรถไถหรือจังไหนวะเนี่ย
เบิ่งท่อ เบิ่งท่อมัน
ปาดท่อ เป็นตาย่านเด้อสู เวลาติดไฟแดงคันออกตัวนี่ ผู้ใดขับมอเตอร์ไซค์ข้างๆ หรือขับรถข้างๆ มันสิบ่หน้าดำเด้อบ่
ไฟพ่นใส่เด้นี่
ยังใส่ชุดขาวสิ จะบ่ได้โคตรแม่กันซะบ่ดิ <laughs> กำปั้นใส่ประตู <laughs> มึงมาเบิ้ลอย่างนี้ <laughs> โทษเลยเนาะ โอ้ สไตล์ออฟโรดมักไผมักมัน แต่ว่าเวลาไปจอดไฟดงไฟแดงก็ระวัง
ระวัง ระวัง
มอเตอร์ไซค์ ระวังเด็กน้อยนี่เด้อสิน้อง มันจะใส่หน้าเขาได้เนี่ยนะ เมื่อคืนนี้ฝนตกปะ
บ่ตกจ้า
บ่ตกน้ำคือขังปะ
มันขัง มันบ่ทันระบายจ้ะ
ตกแทบทุกมื้อเนาะ
จ้ะ
นะ อันนี้เชฟ อันนี้ขายครับ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะ ยังไม่ได้ล้างหรอกนะ เครื่องเดิมนะ สวยๆ เป็นนิวเชฟปี 2014 นะ 200,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ ผ่อนเดือนละ 5,000 ตลอดสัญญา นิวเชฟเด้อนะ มา คันต่อมา 2.2 6 สปีด สำหรับฟอร์ด ปี 2020 21 22 นะ ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7-8 พันนะ ฟรีดาวน์ได้ ปีแรกก็ผ่อนประมาณ 4,000 ครับ อันนี้รถซุปเปอร์คาร์ <laughs> ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์นะ บรรทุกได้ถึง 5 ตัน
ผ่อนจักบาทได้
ตัวนี้ผ่อน 6,000 กว่า 7,000 เอง เอาไปง่ายๆ 6,900 ตลอดสัญญาหรือ 7,000 งบ 7,000 ได้เพลาลอยอ่ะ เดี๋ยวเพลาลอยพอนะ มาฟังพี่ โอ้ ฟอร์ดหลายด้วยว่าขายดีว่าฟอร์ด
ฟอร์ดขายดีครับ
ฟอร์ดขายดีครับ จัดโปรฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ลูกค้าบ่เสียค่าใช้จ่าย และที่สำคัญให้ผ่อนถูกพร้อม
แม่น
ผ่อนเดือนละ 6-7 พันครับ อันนี้น่าจะเป็นปี 15 16 ครับ ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 เนี่ยนี่ 6,000 ตลอดสัญญานะ แม่นบ่คันนี้มัน
แม่นครับ
อู้ คันนี้งามวะ เดี๋ยวเช้านี้ฮีดคันนี้ละก่อนเฮา <laughs> LDA นะ คันอื่นรีวิวไปเยอะแล้ว พ่อน้องออนิว วันนี้เจอแม่น้องออนิวบ้าง <laughs> แม่น้องออนิว สี่ประตู นี่ลองสี่ ตัว Z หรือตัว LDA วะเนี่ย
LDA ครับ
LDA โอ้ ท่อไทเทเนียมด้วย ล้อ RE 30 ยังสวยเลย เอา กริบๆ เดี๋ยวรอชมนะ มื้อนี้ก็รถเข้าประมาณนี้ ส่วนไอ้พี่ก็เข้าโดนแล้ว บางครั้งก็ยังไม่ได้รีวิว <laughs> บางคันยัดเข้าไปในฮูพุ่น รีวิวบ่ทันครับพี่น้องนะ รถหลายโพดดอกสูนะ <laughs> มักคันไหนไหนคันใดก็อินบ็อกซ์เข้ามา เดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้เบิ่งนะ ก็เช้านี้ก็ประมาณนี้ครับนะ พี่น้องจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถมือสอง นึกถึงไอ้เสมครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านนะ โอเคไหม วัยรุ่น วัยรุ่น วันเสาร์ทั้งวันวันนี้นะ <laughs> ไปแล้วผม สวัสดีครับ